สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการ ไฟเตอร์เด็คลิสต์ คราวนี้นะครับ จะเป็น list ของ เกรทเนเจอร์ สาย Break Ride นะครับ ก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วในหัวร้อนไฟเตอร์สองสามทีละ นะครับ อันนี้ก็จะเอามาทำเป็น deck list ให้ได้ชมกัน ซึ่งก่อนอื่นผมจะอธิบายถึงเรื่อง combo ที่อยากจะใช้ใน deck นี้นะครับ ก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วในตอนที่ผมเล่นใน deck ในคลิป fight แต่ว่าอันนี้ก็จะทำให้ดูอีกทีนะครับ หลักๆ combo ของมันก็คือการ stride stride 2เป็นตัวเมเยอร์ชานัวนะครับ โดยที่ตัว heart จะเป็นตัว Break Ride ชานัวแบบนี้ นะครับ skill ของเมเยอร์ชานัวมันบอกว่า G Break 2 เมื่อจบเป็น turn ที่ตี ถ้า heart ชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์คุณสามารถจาก counter blast 1ทิ้งมือ 3 ใบนำเมเยอร์ชานัวกลับเข้า G zone ในสภาพหงายหน้า เลือกเกรด 3 ติดชื่อศาสตราจารย์ จากมือ 1 ใบ ride ลงมาในสภาพ stand เลือกถ้า ride เลือก rear guard ทั้งหมดพลังบวก 4,000 จนจบ turn เมื่อจบ turn นั้น retire rear guard พวกนั้น นะครับ อันนี้จริงๆมันคือตัวที่จะใช้เพื่อทำ combo ในการเล่นกับในการเล่น Superior Break Ride นั่นเอง เพราะมันบอกว่าให้เอาเกรด3ลงมา ride ทับนะครับ ซึ่ง พอเป็นแบบนี้ ยืนด้วยฐาน stride ลงมาแล้วเราก็จะปูบอร์ดข้างๆนะครับ ให้มันมีตัวเล่นอยู่ประมาณนึง ไม่จำเป็นต้องแบบ full 5บอร์ด อย่างนี้ก็ได้นะครับ ขั้นต่ำสุดที่ควรจะเป็น ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ คือจะเป็น 4 ตัวตีสัก 3-4 wave อะไรประมาณนี้ พอ van ตีเสร็จปุ๊บ จ่ายค่า cost blah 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 อะไรก็ตามแต่เสร็จ อันนี้วิ่งกลับ G zone นะครับ แล้ว Superior Break Ride เป็นตัวซาโนบาต ตัวนี้เทคบอกว่าเมื่อลง Break Ride ลงมาก่อนอย่างนี้ นะครับเทค เสร็จแล้ว text ของเมเยอร์ชาโนแจกพลัง 4,000 4,000 4,000 4,000 แล้วใช้ text ของซาโนบาตต่อ นะครับ text ของซาโนบาตบอกว่า เมื่อลง van ด้วยการ ride ทับศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ชานัว คุณสามารถจ่าย ค่า cost ด้วยการทิ้งเกรด 3 ที่ติดชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ ในมือ ถ้าจ่ายเลือกมังกรสภาปัญญาแคปพาลิกหรือศาสตราจารย์นิรันดร์บรามานาดาที่คว่ำอยู่บน G zone 1ใบ stride ลงช่อง van ถ้าทำใน turn นี้คุณจะไม่สามารถ stride เพิ่มได้อีก ก็จะเป็นการ Superior Stride อย่างนี้ คือคุณก็จะได้ stride อีกตัวหนึ่งเป็นแคปพาลิกตัวนี้หรือ เป็นบรามานันได้ ซึ่ง อย่างที่เห็นผมมักจะใช้เป็นแคปพาลิกมากกว่านะครับ ก็ stride ทับลงมาอย่างนี้ ซึ่งตรง step นี้มันจะเป็นการ ride ลงมาใช้ text ของซาโนบาตก่อนเพื่อ stride ลงมา text Break Ride ยัง standby อยู่เพราะฉะนั้นเราจะสามารถโยน text Break Ride ให้กับตัว G Unit อย่างแคปพาลิกที่ลงมาทีหลังอย่างนี้ได้ ก็จะได้ทั้ง text Break Ride แล้วก็ text ของตัวแคปพาลิกเวลาที่ rear guard ของเราตีนั่นเอง ซึ่ง text ของแคปพาลิกนะครับมันบอกว่า เมื่อ rear guard ของเราโจมตี vanguard ถ้าหาชื่อศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์คุณสามารถจ่าย counter blast หนึ่งชี้ rear guard หนึ่งใบพลังบวก4,000จบ turn จบ turn จั่วหนึ่ง retire unit นั้น ซึ่งมันก็จะไปเล่นคู่กับ skill ของตัวชานัวอันนี้นะครับ text บอกเมื่อ break ride unit น้ำพลังบวก10,000แล้วได้ text เมื่อ rear guard แคนเกนเนเจอร์คุณโจมตี vanguard เลือก rear guard แคนเกนเนเจอร์หนึ่งใบพลังบวก4,000จบ turn จั่วหนึ่งแล้ว retire unit นั้น นั่นเองก็อย่างที่ ก็ในเมื่อเป็นแบบนี้เวลา rear guard ของเราตีอย่างนี้ เราก็จะสามารถจ่าย counter blast เพิ่มอีกหนึ่งเราจะได้2 text ก็คือ text break ride อันหนึ่งบวก4,000ได้จั่วหนึ่ง กับ text ของแคปพาลิก counter blast หนึ่งบวกอีก4,000ได้จั่วอีกหนึ่งอย่างนี้ทุกครั้งที่ตี นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะทำให้บอร์ดมันตีแรงมาก <laughs> นั่นเองเพราะว่ามันก็จะมีบวก 4,000 4,000 จาก text ของเมเยอร์ชานัวก่อนที่แรกอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็เป็น van ลุก คล้ายๆกับของ Raging Form แต่อันนี้จะใช้ยากกว่า <laughs> นะครับ แต่ว่าผลที่ได้คือมันก็จะได้ text break ride มาเพิ่มด้วยนะครับเนี่ยเสร็จแล้วพอ rear guard ของเราตีจริงๆ คือมัน ไม่จำเป็นต้องเป็นบอร์ดอย่างนี้ก็ได้แหละ แต่อันนี้ก็เอามาเพื่องัดลุกเฉยๆ แต่ว่าหลักๆก็จะตีประมาณนี้ ตีนี่ตี counter blast หนึ่งรับ boost stand ขึ้นมาตีซ้ำอีกครั้ง มันก็จะได้อยู่ประมาณ4 wave นะครับ อันนี้คือ combo ที่จะเล่นใน deck นี้ เพราะฉะนั้นก็เลยจะจัด deck โดยที่พยายามจะ มาให้ถึงตรงนี้ให้ได้ มากที่สุดนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันจำเป็นต้องใช้เกรด3เยอะ นะครับ เพราะว่าทั้งต้องการค่า cost ในการ stride อย่างหนึ่ง ค่าต้องการเกรด3อีกใบลงมา ride ทับ แล้วก็ text ของซาโนบะขอให้ทิ้งเกรด3อีกใบหนึ่งด้วยมันก็จะใช้เยอะ นะครับ ดังนั้น deck นี้ผมเลยจะจัดโดยจะใส่เกรด3ค่อนข้างเยอะก็คือ 10 ใบ นะครับ จะเป็นซาโนบะ2ชานัว4แล้วก็ซาเวลันเต้4แบบนี้ ใส่เยอะไว้หน่อยเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ชานัวกับซาโนบาตอันนี้เป็น combo หากิน เป็นท่าหากินอยู่ละ ตัวที่ได้เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นตัวซาเวลันเต้ตัวนี้ นะครับ ชาเวลิเต้ผู้ผิดจำชื่อมันผิด ชาเวลิเต้บอกว่าเมื่อลง van skill บนนะครับ เมื่อลง van ทิ้งมือหนึ่งใบหรือมากกว่าให้เกรดรวมกันเท่ากับ3ถ้าจ่าย search หาศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ในชื่อการ์ดที่ชื่อต่างกันไม่เกิน2ใบจากกอง นำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือแล้วสับกอง ส่วน skill บอกเมื่อ G unit ติดชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ stride ทับ คุณสามารถจ่ายค่า cost search หาการ์ดเกรด3จากกอง1ใบนำมาไว้ลงช่อง vanguard ในสภาพ heart แล้วสับกอง ถ้าคุณนำเข้ามา1ใบนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือ นะครับ ซึ่งมันก็จะใช้กับ เทคของเมยชาโนได้เพราะชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ขั้นพิเศษ นั่นเอง มันก็คือจะเป็นตัว setup เพื่อที่ จะใช้ท่า combo ใหญ่อย่างที่ผมบอกไปนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิด ชาโนตัวนี้ stride ทับ เราจะได้เปลี่ยน heart แล้วเอาใบนี้ขึ้นมือ ซึ่งตัวที่เราจะเอามาเปลี่ยนก็คือตัว Break Ride นั่นแหละ เพื่อที่รอเอาไว้ใช้เทคของซาโดบาต โดดลงมา แล้วก็ตอนที่ซาเวริเต้ลงช่อง van ทีแรกเราก็จะได้ search ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะ search 2ใบขึ้นมือก็คือจะเป็นซาโนบาตกับ Break Ride นี่แหละ เอาขึ้นมือมาถือรอไว้ก่อน เพราะมันขอชื่อห้ามซ้ำนั่นเอง ก็จะเป็นตัวที่ใช้สร้างสรรค์เกมนะครับสำคัญมากรายแรกก็เลยจะเป็นตัวนี้ เสมอ เพราะว่าถ้า stride เป็นเมเยอร์ชาโนเราจะได้สลับ heart อยู่แล้ว เพราะงั้น ไม่จำเป็นต้อง ride เป็น Break Ride ทุกครั้ง จะยืนเป็น Break Ride ก็ต่อเมื่อเราไม่มีซาเวลิเต้บนมือเท่านั้นเอง นะครับ ส่วนเกรด2นะครับสำคัญสุดใน deck ก็หนีไม่พ้นเครยอนไทเกอร์ตัวนี้เหมือนเดิม นะครับ เพราะว่าเทคของมันมันงัดลุกได้นั่นเอง เมื่อตี vanguard ถ้าได้รับ boost G-Break 1จ่าย counter blast 1เลือก rear guard 1ใบ stand พลังบวก4,000 จบ turn จั่ว1 retire unit นั้น นะครับ เอาไว้งัดลุกตอน Break Ride เราจะได้รอบเพิ่มอีกนิดนึง นะครับ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากส่วนเกรด2ตัวที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นแบบเน้นตัวที่ บวกพลังได้ เพื่อที่จะเอาพลังเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงตอนที่จะตีช่วงปิดเกมนะครับ ก็จะเป็นแมวขาวตัวนี้ 4 ใบนะครับ กล้องมีปัญหาไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ Boot Camp ซีบริกนะครับ เมื่อลง van ถ้า vanguard ชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์คุณสามารถให้ unit นี้บวก 4,000 ได้ ถ้าทำจบ turn retire ส่วน skill ใช้งานจาก drop zone นะครับ เมื่อ unit ติดชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ เข้าสู่ช่อง vanguard ด้วยการ ride ทับ unit เกรด3คุณสามารถจ่าย counter blast 1เอากลับขึ้นมือ นะครับ แต่จริงๆ คือจะเอามาเพราะว่า skill บนมากกว่า มันบวกพลังได้ ง่าย เพราะว่าแค่ลงมาก็โยนพลังให้ได้เลย ซึ่งก็จะเอาไว้ใช้แค่ตอนจะปิดสกอร์ช่วงท้าย หรือไม่ก็ช่วง stride แล้วก็ตายหนีไม่ให้เขาล็อกไม่ให้เขายิงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีก2ใบจะเป็นแมวดำนะครับ Trickle British skill บอกว่าเมื่อถูกเลือกโดย skill ของ vanguard ที่ชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ unit นี้จะพลังบวก4,000จนจบ turn และได้ text เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ในช่วง end phase เลือกการ์ดชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์จาก drop zone ไม่เกิน1ใบนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ นะครับ อันนี้ก็เอาไว้หาของขึ้นมือ แต่ว่าเท่าที่เอาไปลองเล่นดูเนี่ย ไอตัวเนี้ยจะได้ใช้น้อยกว่าตัวแมวขาวนะครับก็เลยใส่แมวขาว4แมวดำ2แทน นั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเกรด3กับเกรด2ต่อไปจะเป็นเกรด1บ้างนะครับสำคัญสุดของเกรด1ก็คือ PG เพราะว่าถ้าไม่มีเราจะโดนตีโดนตายนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น PG หงาย dam นะครับ เพราะว่า deck นี้มันจำตอนปิดเกมช่วงสุดท้ายจำเป็นต้องใช้ dam เยอะ นะครับ บางทีอาจจะต้องใช้ถึง 5 dam ทั้งหมดก็ได้ เพราะงั้นหงายได้ก็หงายไว้ก่อน ก็จะใช้เป็น PG หงาย dam นั่นเอง อัดไป 4 เลย นะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็จะเป็นตัวปลด limit เพราะว่าอย่างที่เห็นคือ deck นี้จะเน้นเล่นกับ limit break เป็นหลักอย่างการ break ride อย่างนี้ บางทีฝ่ายตรงข้ามเขารู้เจอพวกรู้มาก พยายามจะคุม damage ของเราให้อยู่ที่ประมาณ 3 ไม่ให้เราใช้ท่าใหญ่แล้วรอตีทีเดียวให้เราตายเลยนะครับ ตัวปลด limit จะช่วยแก้สถานการณ์นั้นได้ ก็คือทำให้เราเล่น break ride ได้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องรอ4 damage นะครับบางทีก็ถ้าใช้จังหวะนั้นอาจจะช่วยให้ชนะได้เลยก็ได้ นั่นเองมันทำให้เราเล่นเล่นเกมได้เร็วขึ้น นะครับเพราะว่า deck นี้ส่วนใหญ่จะวัดกันที่ตอน stride 2ถ้า stride 2ปล่อยท่าใหญ่ได้เราก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะสูง นั่นเองเพราะว่านอกจากเราจะบุกแรงแล้ว นอกจากจะตีแรงเรายังจั่วเยอะด้วยนะครับทำให้เวลาเราเป็นฝ่ายตั้งรับเราจะตั้งรับได้หนามากเพราะว่ามือมันเยอะยกเว้นเนี่ยแบบคุณจะดวงซวยหน่อยจั่วได้แต่อะไรก็ไม่รู้แล้วการ์ดไม่พออะไรอย่างนี้อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ยังไงติดไว้4ดีกว่า เพราะว่ามันก็มีหลายครั้งจริงๆที่โดนขัดด้วยกันที่ damage ไม่ถึง แล้วก็ตัวเมเยอร์ชานัวบางทีถ้าเกิดเราตีไปตอน4 damage แล้วเราเช็คเจอ heal text ของ break ride จะไม่เกิด เพราะว่า break ride มันขอ damage 4นะครับ บางทีแบบอาจจะแป๊กตรงนั้น ตัวปลด limit ก็จะช่วยแก้ไม่ให้มันแป๊กได้ง่ายแบบนั้น นะครับ เพราะอย่างที่เห็นคือชานัวมันเป็น text limit break นี่ เพราะงั้นมี ตัวปลด limit ไว้4นะครับกันเหนียว ที่เหลือก็จะเป็นLeader Pick นะครับ3ใบ text บอกเมื่อลงช่อง rear guard จนจบ turn สามารถให้ unit นี้ได้ text ตี van จากแถวหลังได้ ถ้า van ให้ unit นี้ตี van จากแถวหลังได้ ถ้า van ของเราชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ ถ้าทำจบ turn retire unit นี้เอาไว้เพิ่มรอบตีนะครับ เพราะว่าเวลามันลงหลังลงอย่างนี้อย่างนี้มันก็ตีได้ มันก็จะกลายเป็นเรามีรอบตีเพิ่มนั่นเองเพราะตีขึ้นจากแถวหลังมา แล้วด้วย text ของเมเยอร์ชานัวเวลามันกลับ G zone แล้วเอาตัวอื่นมาได้ทับไอตัวทุกตัวมันจะบวก 4,000 ไอนี่มันพลัง7ปั๊มก็ ปั๊มขึ้นมาอีกเป็น 4,000 แล้วพอไปรวมกับ text break ride มันก็จะตีเท่าไหร่ล่ะ 15 บวกกับ text แคปพาริอีกทีหนึ่งก็ 19 มันก็ขอหมื่นได้นะครับ มาจากข้างหลัง ตายได้จั่วอีก ยังไงจบ turn มันก็ต้องตายอยู่ละอ่ะโยน text break ride ให้เลยก็ได้ นั่นนี่ ส่วน 2 ใบสุดท้ายนะครับ มันมีตัวที่ผมแนะนำจริงๆ มันมีอยู่ 2 ตัวคือตุนปากเป็ด ลงเมื่อลงช่อง rear guard ในช่วง main phase ชี้ rear guard ของคุณ 1 ใบได้ text เมื่อตก drop zone ในช่วง end phase จั่วหนึ่งนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือมิเกะซาบุโรตัวนี้ นะครับ text คล้ายๆกันคือเมื่อลงช่อง rear guard ใน main phase ของเราเลือก rear guard ใบอื่นคุณ1ใบ unit นั้นได้ text เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard search หาเกรด3เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ในช่วง end phase search หาเกรด3จากกอง1ใบ แสดงและนำขึ้นมือแล้วสับกองนะครับให้เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างไอ้สองตัวนี้ แต่อันนี้คือผมใส่จั่วเพราะรู้สึกว่า ตัวซาเวลิเต้มันหาของได้ค่อนข้างเร็วอยู่ละนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องหาเกรด3มีตัวเร่งหาเกรด3เพิ่มอะไรอย่างนี้ ไม่ได้รู้สึกจำเป็นขนาดนั้นก็เลยใส่เป็นตุนปักเป็ดเอาไว้หาเอาไว้เพิ่มจั่วแทนนะครับเพราะบางทีแบบจั่วจั่วไปเราได้ชิวบนมือเพิ่มอย่างนี้มันก็จะกาดได้ง่ายขึ้น นะครับขณะที่ถ้าเป็นมิเกตซาบูโรมัน search เกรด3แต่ deck นี้มัน เกรด3มันไม่มีชิวนะครับก็เหมือน deck ทั่วๆไปแหละไอไดเน็กซัสนะมันค่อนข้างพิเศษหน่อย ดังนั้นรู้สึกว่าหาเกรด3เพิ่มเยอะๆมันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ในเวลาที่เราต้องการการ์ดแต่อันนี้คือแล้วแต่ผู้ชมนะครับว่า จะใช้ตัวไหนเลือกเอาสักอย่างหนึ่งนะครับหรือไม่งั้นคุณถอด <laughs> หมูนี่ใส่เป็นมิเกะโซเบโลก็ได้แล้วแต่จะปรับนะครับเพราะไอ้5ใบนี้มันแล้วแต่ว่าจะปรับยังไงเพราะว่าสำคัญจริงๆจะเป็นไอ้2ตัวนี้ เท่านี้ ส่วนตัวเริ่มนะครับผมใช้เป็นตัวใหม่แทน เออรันโซมาลีเทคบอกเมื่อ unit ชื่อศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ลงช่อง van คุณสามารถนำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือกการ์ดชื่อศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ในชื่อจาก drop zone หรือ soul 1ใบนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ นะครับอันนี้ก็เอาไว้รีไซเคิลของตอน stride แรกก็ได้เพราะว่า deck นี้คุณจะเห็นได้ว่าผมไม่ได้ใส่ตัวทิ้งไตมาก็จะอาศัยการทิ้งเกียร์3เพื่อ stride ซึ่งตัวโซมาลีมันก็จะเก็บของไอ้ที่เราเพิ่งจะทิ้ง stride ไปอะไรขึ้นมือเพราะเวลาเรา stride ติดชื่อศาสตราจารย์นะครับ จริงๆผมอาจจะเล่นผิดไปนิดนึงด้วยตอนที่ถ่ายนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ทันสังเกตชื่อเพราะนึกว่าตัวอย่างแคปพาลีนี่ชื่อศาสตราจารย์จริงๆมันชื่อมังกรสัมพันธ์ปัญญา <laughs> โทษที นะครับเพิ่งมารู้ตัวทีหลัง แต่ก็นั่นแหละ นะฮะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย โอเค ก็อย่างน้อยที่สุดก็ยังเก็บของจากโซขึ้นมือได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เป็นตัวเริ่มตัวนี้แทน เพราะงั้น เวลาเราเล่นเราจะได้ไม่จำเป็นต้องลุ้นด้วยว่าเราจะเอาเกรด3ขึ้นมือจากตรงไหน นั่นเอง โอเคไปดูที่ G Unit ต่อเลยแล้วกันนะครับ ตัวหลักจริงๆจะมีอยู่แค่ประมาณนี้ นะครับ มีแคปพลิกมีเมเยอร์ชานัว มีฮิมทุต นะครับ3อย่างฮิมทุตตัวนี้เอาไว้ใช้เป็น stride แรกนะครับเมื่อจบ battle ที่ตี vanguard สามารถจ่าย soul blast 1ชี้ rear guard 1ใบบวก 4,000 จากนั้นคุณสามารถให้ unit นั้นบวก 4,000 อีกทีได้ ถ้าทำเมื่อจบ turn retire unit นั้นถ้า unit นี้ถูกเลือกถ้า unit ที่ถูกเลือกด้วย skill นี้พลังเป็น 20,000 หรือสูงกว่าได้จั่วเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับมันก็จะเอาไว้เล่นกับไอตัวแมวขาวนั่นแหละ เพราะแมวขาวตัวนี้เวลามันลงช่อง rear มันจะพลังบวก 4,000 ถ้า van ของเราเป็นศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ก็ใช้เทคฮิม มันก็จะตี 13,000 อยู่แล้วพอฮิมทุตตีเสร็จปุ๊บโยนพลังให้มันแล้วเราได้โจเลยนะครับบวก 8,000 พลังมันจะเป็น 21,000 โดยที่ยังไม่ต้องมี boost เท่านั้นเองส่วน stride 2ก็จะเป็นเมเยอร์ชานัวอย่างกับ แคปพลิกนะครับเพราะว่าเมเยอร์ชานัวมันจะ superior break ride แล้วเราก็ใช้เทคของซาโดบา stride เป็นแคปพลิกต่อ นั่นเองก็จะใช้เป็น2ตัวนี้ นะครับประมาณนี้ที่เหลือคือแล้วแต่จะแต่งเลย นะครับส่วนใหญ่ก็จะจบเกมใน stride 2อยู่ละ ซึ่งอื่นๆที่ผมใส่มานะครับ ก็จะเป็นบาลาอุนกับบามานันด้า สองอย่าง บามานันด้าเผื่อไว้เล่น stride แรกถ้าแมวขาวไม่ขึ้นก็ใช้บามานันด้าก็ได้ตีลากมือลงมา เอ้ยอ่านเทคก่อนแล้วกัน เมื่อโจมตีถ้าหากชื่อศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์คุณสามารถจ่าย counter blast หนึ่งหงายตัวเองใน G zone หนึ่งใบ ถ้าจ่ายเลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบตามจำนวน G zone ที่หงายหน้า call ลงช่อง rear guard ที่ต่างกันจนจบ turn unit เหล่านั้นจะได้ text เมื่อโจมตีบวก 4,000 เมื่อจบ turn จั่วหนึ่ง retire unit นี้ นะครับมันก็จะ คืนมือเราได้นิดนึงนะครับส่วนบาลาอุนเอาไว้ตีกดดัน เป็น GR นะครับ text บอก soul blast หนึ่งหงาย G zone หนึ่งใบเมื่อโจมตี เลือก unit ที่อยู่แถวหน้าทั้งหมดของคุณจนจบ turn unit เหล่านั้นจะได้ text หนึ่งครั้งหนึ่ง turn hit van จั่วหนึ่ง นะครับและพลังบวก4,000จากจำนวน G zone ที่หงายหน้าเมื่อจบ turn retire rear guard ที่เลือกเหล่านั้น อันนี้เล่นได้ทั้ง stride แรกหรือเป็นตัวซ้ำหลังจาก turn ที่ใช้ทั้งเมเยอร์ชานัวทั้งเบรกไลท์ชานัวไปแล้วยังไม่ชนะ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวปิดสกอร์ซ้ำอีกทีได้ นะครับ เพราะว่ามันจะปั๊มพลังเยอะได้ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะใส่ละกันก็จะเป็น G guard นะครับซึ่งผมก็ใส่มาหลายๆแบบแล้วก็ G unit ที่จะว่างอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เลือกเอาเพราะว่าตัวสำคัญจริงๆก็จะเป็นไอ้3ตัวนี้ นะครับ แล้วก็สุดท้าย trigger นะครับ จะเป็น 12 คีย์4 heal ใส่แต่ตัว 5,000 มาให้หมดเลยเพราะว่า deck นี้บางทีมือไม่มีตัวเล่นต้องเอา trigger ลงไปตี โดยเฉพาะยิ่งตอน break ride ซึ่งมันหาของเล่นไม่ได้อย่างนี้มันก็ต้องใช้ trigger ลงไปหวด นะครับเพราะงั้น ใส่พวก 5,000 มาเวลามันตีมันตีข้ามเส้นได้ง่ายกว่าพวก 4,000 ที่มันมีเทค นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้ใส่ stand มาเพราะว่าช่วงต้น deck ผมจะไม่ได้แห่ ก็ค่อยๆเล่นไป นะครับพยายามรักษาตัวเล่นเอาไว้เพื่อรอเล่นท่าใหญ่ทีเดียวเพราะฉะนั้นใส่ stand มาถ้าเล่นส่วนใหญ่จะวืด นะครับเพราะว่ากระทั่ง stride แรกบางทีก็แทบจะไม่ได้ลงตัวอะไรมาตีเลยเพราะว่ามืออาจจะไม่มีตัวเล่นหรืออยากจะเก็บตัวเล่นเอาไว้อย่างนี้เลยใส่แต่ cri อย่างเดียวเลยนะครับแล้วใส่ heal มา เอาไว้ปา G guard กับ heal แค่นี้ นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ decklist ของ ชานัว นะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่ตอนในหัวเราะไฟเตอร์ผมน่าจะเล่นผิดผมว่าผมเล่นผิดอะจุดหนึ่งแน่ๆเกี่ยวกับไอ้ตัวเริ่มกับ เกี่ยวกับตัวเริ่มแล้วก็ตัวซาเวลิเต้นะครับซึ่งมันต้องใช้ศาสตราจารย์กิติมศักดิ์แล้วทีนี้ ผมเพิ่งจะมาสังเกตเห็น ว่าตัวศาสตราจารย์กิติมศักดิ์อะ ที่เป็น G Unit อะมันมีแค่ตัวนี้ มันมีแค่คุณชาโนตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นตัวแคทพาลีกมันชื่อมังกรสัพพปัญญา ส่วนบรามานันดาชื่อศาสตราจารย์นิรันดร์ นะครับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้า stride ไอ้นี่หรือไอ้นี่เทคโซมารีไม่เกิด นะครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยจริงๆ เพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่ทันสังเกตเหมือนกัน เพิ่งมาสังเกตเอาตอนทำ list อันนี้แหละ นะฮะ โทษที ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ list ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางได้นะครับคราวต่อไปผมก็จะไปจัด deck อื่นละ เพราะว่า deck นี้มันเท่าที่ลอง test เมื่อเทียบกับ Big Belly อันนี้จะค่อนข้างกดดันตัวเองมากกว่า <laughs> ไม่ได้ว่ากดดันฝ่ายตรงข้ามหรอก เพราะว่า มันจังหวะมันต้องเป๊ะทุกของมันต้องพร้อม เพราะด้วยความที่มันเป็น deck combo นั่นแหละ มันก็จะอึดอัดนิดหน่อยเวลาเล่น แต่ว่าถ้าท่าออก แล้วตีชนะมันจะรู้สึกสะใจมาก <laughs> เพราะว่า combo มันออกยากพอออกทีแล้วแหมรู้สึกฟินอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็น deck ที่เล่นได้สนุก แล้วก็ท่าใหญ่มันดูน่ากลัวมาก ถ้าได้ใช้ <laughs> นะครับ เพราะว่า deck เดี๋ยวนี้ก็วิ่งซิ่งกันไวน่าดูแล้วอย่างโนวาวิกเตอร์ <laughs> อย่างนี้ก็เร็วเหลือเกิน นะครับ หรือว่าดีลิเตอร์ที่ไม่ต้อง stride ก็ฆ่าเราได้ <laughs> อะไรแบบนี้ นะฮะ โอเค ก็สำหรับครั้งหน้าจะเป็น list อะไรเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อ ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ